สวัสดีค่ะทุกคน มินนะคะ วันนี้มินก็จะมารีวิวของที่ได้ในวันคริสต์มาสในปีนี้เนาะสำหรับใครที่ เอ่ออยู่เมืองไทยนะคะ แล้วยังไม่เคยมาอเมริกานะคะ ที่อเมริกาเนี่ยทุกๆวันคริสต์มาสนะคะ จะมีการแลกของขวัญกันนะคะ ทุกปี แล้วก็สำหรับใครที่จะมาย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะคะ หรือว่าน้องๆนักเรียนแลกเปลี่ยนที่กำลังจะมานะคะ ก็เตรียมตัวไว้เลยเนาะ หรือหาซื้อของมาจากไทยก็ได้นะคะ เพราะว่าของบางอย่างที่ไทยเนี่ยมันถูกเนาะ แต่อยู่ที่นี่แล้วมันแพงนะคะ อย่างเช่นพวกผ้าพันคอ ผ้าไหม พวกจิวเวลรี่นะคะ กิ๊บติดผมต่างๆนะคะ หรือประดับนะคะ ที่ไทยนะคะ ก็จะมีของพวกนี้ขายอยู่เนาะ ก็ถ้าซื้อมาจากไทยได้ก็ซื้อมาเลยดีกว่านะคะ ยังไงไปดูกันเลยดีกว่าว่าปีนี้มินได้อะไรมาบ้าง ชิ้นแรกนะคะที่ได้นะคะ ตอนนี้ใช้อยู่ด้วยก็คือตัวนี้ คือ ring light นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไฟวงกลมเหรอ ไฟแหวน ที่มินซื้อมาเพราะว่าตอนแรกไม่ได้จะอยู่ที่อเมริกานะคะ แต่ว่าตอนนี้มาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็กำลังทำดำเนินเรื่องดำเนินเอกสารอยู่ แล้วก็ทำทำให้ทำงานไม่ได้นะคะ อยู่แต่ที่บ้านก็เลยกะว่าจะซื้อมาคลิปแบบว่าการใช้ชีวิตในอเมริกาเล่นๆนะคะ นี่นะคะทุกคน มิ้นทำไว้สองเวอร์ชันเนาะ มีทั้งอังกฤษและไทยนะคะ ภาษาอังกฤษทำไว้เพื่อฝึกภาษาของตัวเองให้ภาษาของมิ้นเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็ภาษาไทยก็จะเป็นวิดีโอนี้เนาะ ยังไงฝากดูด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากดูภาษาอังกฤษก็ในลองเลื่อนเลื่อนดูก็ได้นะคะ ไม่ข้างบนก็ข้างล่างจะมีคลิปภาษาอังกฤษอยู่เนาะ แล้วก็ชิ้นที่สองนะคะ ชิ้นที่สองก็คือไม่ได้ตั้งใจอยากจะได้เลยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆ แต่ว่าเหมือนกับว่าพอมันอยู่บ้านเฉยๆแล้วเบื่อๆอย่างเงี้ย มันก็อยากลองทำคลิปหรือว่าทำอะไรใหม่ๆดูนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเดี๋ยวอาจจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ดูดีกว่า เผื่อว่าเราจะได้มาใช้ไว้อัดวิดีโอ หรือว่าใช้ไว้ไลฟ์สดเวลาเบื่อๆอย่างเงี้ยนะคะ จะได้แบบหยิบไปใช้โซเชียลมีเดียฆ่าเวลาเนาะ แล้วก็โทรศัพท์เก่าเครื่องมินนะคะ คือเครื่องนี้เนาะ iPhone หก Plus ตอนนี้กำลังใช้เป็นมอนิเตอร์อยู่ เครื่องนี้นะคะ ก็คือมินไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วเนาะ ไม่ได้เปลี่ยนมาจริงเครื่องสุดท้ายที่ซื้อคือจำได้ว่า iPhone ห้า นะคะ แล้วก็ซื้อมาตั้งแต่หลายปีแล้วอะ ปีนี้ตัดสินใจที่จะซื้อใหม่ ตอนแรกคือจะซื้อเองนะคะ แต่พอไปถึงที่หน้างานจริงๆนะคะ ก็แฟนใจดี แฟนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อให้ แต่ด้วยความเกรงใจนะมินก็เลยบอกไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวให้แฟนออก หนึ่งพัน เหรียญนะคะ ก็คือ สามหมื่น กว่าบาทเนาะที่ไทย แล้วที่เหลือมินออกเองนะคะ แล้วก็นี่คือที่ได้มาเนาะ ได้มา แต่ว่าไม่ได้คงไม่ได้เอามาโชว์นะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังใช้อัดอยู่ นะคะ แต่ตอนแรกน่ะมิ้นของขาดหมดเลยนะคะ ตอนที่จะซื้อ และมิ้นตั้งใจว่าจะซื้อสีทอง แต่พอจองผ่านออนไลน์ไปเนี่ยสีทองมันหมด เหลือแต่สีขาว ตอนแรกก็แอบนอยๆนะ เพราะว่าเราอยากได้สีทองเนาะ เราก็เลยจองไป แล้วพอไปถึงที่ช็อปเนี่ย ได้คุยกับพนักงาน พนักงานก็บอกว่า เอ่อ ทางเรามีสีทองนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลย เดี๋ยวเราจะทำเรื่องให้อะไรเงี้ย ไม่มีค่าบริการเพิ่มเติม มินก็ อ๋อ โอเค โอเค ก็เลยดูสีทองไปด้วย ดูสีขาวไปด้วยนะคะ สรุปแล้วก็คือว่า มินเลือกเป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าพอไปดูจริงๆแล้วสีทองมันเหมือนแบบ บางคนชอบนะ มันดู บางคนบอกว่ามันดู luxury ดู elegant แต่ของมินพอเห็นแล้วมันดูแบบมันแก่อะ มันเหมือนแบบ เหมือนนาฬิกาคุณปู่ เหมือนแบบ มัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สเปคมิน ก็เลยเลือกเป็นสีขาวมาแทนนะ ไม่รู้ดิสิ มินเป็นคนที่ชอบอะไรแบบเรียบๆง่ายๆอยู่แล้วเนาะ ก็เลยเลือกเป็นสีขาวมาแทน แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะลองหารูปมาแปะด้วยนะคะ แล้วก็วันนั้นที่ไปซื้อก็เลยติด ติดฟิล์มมาด้วยเลยนะคะ แล้วก็ซื้อเคสมาด้วยในห้างเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วคือมิ้นสั่งมาจาก Amazon แล้วนะคะ เคสแล้วก็ฟิล์มสั่งมาจาก Amazon เราไปแล้ว แต่ว่าของยังมาไม่ถึงเนาะ แล้วก็พอได้ iPhone แล้วปุ๊บ มิ้นก็อยากให้มันแบบว่ามีของครบเลย ก็เลยไปซื้อเคสตัวนี้มานะคะ พร้อมกับ อ่า ฟิล์มกันรอยที่ติดอยู่นะคะ ตอนแรกเนี่ยจริงๆไม่ควรทำนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่เมืองไทยเนาะ แต่ว่าคนขายเนี่ยเขาคิดมิ้นทั้งหมด อ่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ติดฟิล์มน่าจะ ยี่สิบ เหรียญ แล้วติดให้ฟรีนะคะ แล้วก็เขา มิ้นก็เลยขอส่วนลด แล้วเขาบอกว่าให้ส่วนลดได้ถ้าเกิดว่าซื้อ หนึ่ง ชิ้นขึ้นไป มิ้นก็เลยเลือกซื้อบอกว่าโอเคงั้นซื้อ สอง ชิ้นได้ไหม แล้วเดี๋ยวฉันซื้อเคสด้วยอีกอันนึง แต่ว่าไม่ ไม่ใช่ฟิล์มได้ไหม เขาบอกว่าได้ มิ้นก็เลยไปเลือก อ่า เคสโทรศัพท์ด้วยอีกอันนะคะ ตอนแรกมิ้นต้องจ่ายทั้งหมดประมาณ สี่สิบ เหรียญหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละ แล้วมิ้นก็ต่อไปต่อมาต่อต่อจนแฟนมิ้นก็ยังงงนะคะว่าทำไมมิ้นถึงต่อ มันนี่มันอเมริกาไม่ใช่ที่ไทย แต่อยู่ดีเหมือนกับว่าจิตใต้สำนึกเราอะก็แบบอยากพูดออกไปเองว่าลดให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจาก ยี่สิบ เหรียญฟิล์ม ยี่สิบ เหรียญเคสใช่ไหมคะ ต้องจ่าย สี่สิบ แล้วเขาบอกว่าถ้าซื้อสองอย่างเนี่ยจะลดให้นะ จะเหลือแค่ สามสิบ หรือ สามสิบห้าเนี่ยแหละ แล้วมิ้นก็ยังไม่ตัดสินใจซื้อนะ แต่มิ้นบอกว่าเอางี้ละกัน ถ้า ถ้าคุณให้ฉัน ยี่สิบห้า เหรียญเนี่ย ฉันซื้อเลย เขาก็เลยบอกว่าโอเค โอเค ยี่สิบห้า เหรียญก็ได้ ตอนนั้นมิ้นก็ดีใจมาก ก็แบบ อุ้ย จากแบบว่า พันสองร้อย อย่างเงี้ย ต้องจ่ายเงิน พันสองร้อย บาท ก็เหลือแค่แบบ เจ็ดร้อย กว่าบาทอย่างเงี้ย มันก็ดีเนาะ มันก็ถูกลงเยอะเลย แต่ว่าเคสตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เอาไว้เป็น spare แต่เคสอันนี้ดีมากเลยนะที่ได้มา เพราะว่ามัน มันหนาแล้วมันก็กัน กันทุกอย่างเลยอะค่ะ แล้วก็เขาเรียกกันว่า bulletproof case เหมือนเป็นเคสกันกระแทกแบบขั้นสุดๆไปเลยอย่างเงี้ย แต่มินไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ามินติด ติดอยากได้โทรศัพท์สวยๆมากกว่า ก็เลยใช้เคสตัวนี้นะคะ เป็นเคสลายหินอ่อนที่สั่งมาจาก Amazon แทนเนาะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะที่มีตัวนี้มาก่อนที่เคสจะมาถึงนะคะ เพราะว่าหลายวันอยู่เหมือนกันกว่าเคสมินจะมาส่งพร้อมฟิล์มเนาะ นี่ก็เป็นถุงที่ได้นะคะ ปีนี้ Apple บอกว่าจะไม่ให้ อะแดปเตอร์มาแล้วนะคะ คือตัวหัวชาร์จตัวใหญ่เนี่ยจะไม่ให้มาแล้ว จะให้มาแค่สายกับเครื่อง มินก็เลยต้องซื้อเสียเงินเพิ่มนะคะ ซื้อเป็นตัวเต้าชาร์จมาด้วย ราคาทั้งหมดนะคะ ถ้าจะไม่ผิดประมาณ พันสองร้อยห้าสิบ ถึง พันสามร้อย เหรียญเนี่ยแหละค่ะ จริงๆมันควรจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าเหรียญ แต่เพราะว่าที่นิวยอร์กนะคะ มี tax หรือว่ามีภาษีเนี่ยค่อนข้างสูง ก็เลยโดดขึ้นไปเป็น พันสองร้อย กว่าเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นกล่องที่ได้มานะคะ ข้างในก็ไม่มีอะไรเลย มีแค่โทรศัพท์กับสายชาร์จ แต่เดี๋ยวมิ้นจะขึ้นเป็นวิดีโอไปให้ดูเนาะตอนเปิดกล่อง ก็ไม่ได้มีอะไรเลย แล้วก็ต้องเสียเงินเพิ่ม อันนี้คือเจ็บใจมาก เพราะปีที่แล้วนี่คือแบบถ้าซื้อโปรนี่ได้ Fast Charger ฟรี แต่ปีนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเสียเงิน ก็โดนกันไป แล้วที่มินได้มาเครื่องนี้นะคะ มาในขนาด สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์เนาะ ก็เอาแบบจุๆกันไปเลยทีเดียว เพราะมินปกติไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยอยู่แล้ว เวลาซื้ออะไรก็อยากซื้อให้มันที่แบบว่าใช้ไปได้นานๆเลยอย่างนี้นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็คือรองเท้านะคะกันหิมะของโคลัมเบียเนาะ ซึ่งตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลย แต่ว่าพอดีแฟนนะคะบอกว่าจะซื้อให้ก็เลยไปที่ช็อปเนาะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ได้มาในราคา หนึ่งร้อย เหรียญเนาะ ที่จริงมันต้อง สองร้อย หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่แหละ แต่ว่ามันลดพอดีเนาะ นี่นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นของที่ตอนอยู่เมืองไทยเนี่ยมิ้นอยากใช้มาก แล้วพอมาอยู่ที่นี่ก็คิดว่าอ่ะเดี๋ยวสักวันหนึ่งจะต้องซื้อมาใช้นะคะ เพราะเห็นแบบบ้านคาร์เดเชียน หรือว่าจะเป็นเซเลบริตี้ที่อเมริกาเนี่ยใช้กันเยอะมากเลย แล้วก็มิ้นอยากลองอ่ะ ก็เลยคิดว่าถ้ามาอเมริกาจะลอง แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้มิ้นไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่ทำมาจาก อ่า สัตว์นะคะ คือหมายถึงว่าเราต้องทำร้ายหรือว่าทำให้สัตว์ได้รับบาดเจ็บนะคะ หรือว่าถึงแม้กระถึงกระทั่งเสียชีวิต มิ้นก็เลยยังไม่ได้ซื้อ แต่พอไปๆมาๆเนี่ย มิ้นลองไปดูในเว็บไซต์ดูแล้ว เขาเขียนว่ามันมีรุ่นที่เป็นขนสังเคราะห์ด้วยนะคะ ซึ่งแบรนด์นั้นก็คือยี่ห้อนี้ Lillylashes นะคะ ก็คือขนตาสามมิตินั่นเองเนาะ ใครที่แต่งหน้าจัดๆหรือว่าชอบดู YouTube ทางต่างประเทศเนี่ยก็จะรู้จักแบรนด์นี้แน่นอนเนาะ นี่คือกล่องที่มินได้มาเนาะ ได้มาเยอะ เยอะ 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 เยอะมาก มาก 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 มากเลย ปีนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ทุกคนที่จะมาอเมริกาแล้วชอบช้อปปิ้งนะ มินแนะนำว่าให้มาช่วง Black Friday ย้ำนะคะ Black Friday จะลดเยอะมาก
ติ๊กตอกติ๊กตอกให้คิดอีกไม่นานนะ ปิงปองปิงปองหล่อแบบปรมาจารย์นิ่งนองนิ่งนอง โอ้ยหล่อจนเหนื่อยรำคาญอะวีเวอร์วีเวอร์โชว์เลี้ยงและพยาบาล
ต่อไปก็จะเป็นในหมวดของเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์นะคะ ได้มาจากสองที่เนาะ ที่หนึ่งคือ Amazon แล้วก็ที่หนึ่งคือร้าน Ulta นะคะ อารมณ์คล้ายๆ Eve and Boy หรือว่า Beautrium บ้านเราเนาะ ก็จาก Amazon ก่อนแล้วกันนะ Amazon ที่จริงมินไม่ได้ตั้งใจจะซื้อนะคะ แต่ว่าพอดีแฟนสั่งของแล้ว ถ้าสั่งครบ ยี่สิบห้า เหรียญมันจะได้ฟรี แฟนก็เลยใจดีนะคะ สั่งให้มินสั่งอะไรก็ได้ให้มันครบ ยี่สิบห้า เหรียญเนาะ ก็ได้เป็นลิปสติกมานะคะ สี ชื่อว่าสี Sandstorm เนาะ สีจะออกประมาณนี้ ออกส้มๆ แดงๆ ได้รองพื้นอันนี้มานะคะ Fit Me เนาะ เบอร์สามหนึ่งสอง จริงๆแล้วมินไม่เคยใช้นะคะ รองพื้น Fit Me แต่ว่าได้ใช้ได้ลองใช้คอนซีลเลอร์เมื่อตอนเอ่อรับปริญญานะคะ แล้วมันอยู่ทั้งวันแล้วมันก็ทำให้ผิวเราสวยดีเนาะ คือมันก็ยังเห็นรอยสิวหรือรอยอะไรต่างๆอยู่ แต่ว่าผิวเราน่ะ มันผ่านกล้องมันดูโอเคดูดีมากเลยเนาะ ก็เลยอยากลองรองพื้นของเขา อันต่อไปคือจาก Ulta นะคะ คือซื้อเยอะมาก ซื้อหลายถุงมาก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 ได้มาทั้งถุงใหญ่ ถุงเล็กเลยเนาะ แล้วก็ปีนี้ที่จัดหนักเลยก็จะเป็นสกินแคร์นะคะ สกินแคร์เพราะว่ามันมีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ได้เป็นพวกมาสคาร่านะคะ อายไลเนอร์ ลิปสติก แล้วก็ดินสอเขียนคิ้ว ดินสอเขียนคิ้วอันนี้ดีนะคะ ราคาถูกไม่รู้ที่ไทยมีขายไหมนะ แต่ว่าที่นี่ราคา สองเหรียญ ประมาณ หกสิบ บาทนะคะ วันนี้ใช้อยู่ด้วย แล้วก็ลิป ลิปของ เอ็กซ์ นะคะ อันนี้ชื่อสีลอนดอน เขาบอกว่ามันเป็น dupe ของ Kylie นะ แต่จำไม่ได้ว่า dupe ของสีอะไรยังไง ลองไปเปิดดูกันเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น Lifter Gloss วันนี้ทาอยู่นะคะ สีชื่อ Stone นะ สีสวยนะคะ ตอนแรกมิ้นท์อาจจะซื้อสีเข้มกว่านี้ ชื่อสี Topaz แต่ว่าใครไม่รู้มือบอลจับลิป อันนี้นะคะ สลับกัน สลับที่ กลายเป็นว่าเลยได้ Stone มาแทนเลย ไม่ได้ดูก่อนเช็คเงินเนาะ แต่ก็สวยนะ ดีใจด้วยที่คนนั้นไปหยิบสลับกันเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น eye cream นะคะ ของ อี แอล เอส เนาะ อันนี้มันมีเขียนว่าเป็น ซี บี ดี นะคะ และของอย่างสุดท้ายนะคะ ก็มีสองอย่างเนาะ เป็นไดร์เป่าผม กับที่ม้วนผมนะคะ อันนี้มิ้นแกะไปแล้วในวิดีโอที่พูดเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นของขวัญจากพ่อแม่แฟนนะคะ มีพวกเป็นพวกของกินคุกกี้ขนมนะคะ ซึ่งต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะมันจะทำให้เราน้ำหนักขึ้นง่ายมาก ยังไงนะคะ จบไปแล้วคลิปนี้นะคะสำหรับของรีวิว การรีวิวของขวัญที่มินได้ในปีนี้เนาะ จากวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่เนาะ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ มินรู้ตัวนะว่ามินเป็นคนพูดเร็ว แต่ว่าอันนี้เหมือนเป็นวิดีโอแรกนะคะ ก็จะพยายามพูดให้ช้าลงนะคะ แล้วก็ เอ่อพูดให้อยู่ในใจความให้มากขึ้นนะคะ อาจจะมีแบบไปเรื่อยเปื่อยนิดนึงเนาะ แล้วก็ถ้าคนไหนนะคะสนใจอยากให้มิ้นทำวิดีโออะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะคะ หรือว่าถ้าใครใจดีก็ช่วยกดไลค์ให้มิ้นด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะมันจะได้ทำออกมาเรื่อยๆเนาะหรือยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามมิ้นด้วยนะคะ ยังไงจะทำวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ดูมากๆเลยค่ะ
Bye, have a great time.